สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาดูกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าลูกศรทะลุมิตินะครับลูกศรกิจกรรมนี้เหมาตู้กี่คูปองวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบในเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ ก็ราว สิบสาม วันนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้าเรากดเข้าไปเลยครับแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยเคยมาล่าสุดนะครับเมื่อ เจ็ด เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็รูปแบบของกิจกรรมเนี่ยเหมือนกับครั้งนี้เลยนะครับ สุ่ม ห้า ครั้งแรกก็ราคาเท่ากันนะห้าสิบหกคูปองนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับรูปแบบของกิจกรรมเนี่ยสมมติคุณเปิดครบ ห้า ช่อง สิบสอง ช่อง สิบสี่ ช่องจะได้ของรางวัลด้านล่างนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับ ส่วนครบ สิบสอง ช่องเนี่ยจะได้เลือกรับหนึ่ง skin ไปนั่นเองนะครับ ต่อไปของรางวัลที่ออกเนี่ยจะออกทุกๆแปดทุกการสุ่ม แปด ครั้งเนี่ยนะครับของรางวัลที่คุณเลือกมานั่นเองนะครับ แล้วก็เทวนะเนี่ยคุณมีโอกาสได้รับเทวนะระหว่างการสุ่มด้วยเนี่ยนะครับ บางทีคุณอาจจะไม่ต้องเหมาตู้ได้แต่ผมที่ผมไปดูหลายๆคนมาเนี่ยก็เกือบเกือบเหมาตู้เหมือนกันครับยี่สิบเก้า ครั้ง ยี่สิบแปด ครั้ง ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะแต่ว่าคนดวงดีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย คูปองนั่นเองนะครับโอเคเรามาสรุปกันเลยนะสมมติคุณคุณต้องการ skin ของเทวนะแล้วคุณเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดนะครับต้องเหมาตู้ต้องเสียอยู่ที่ สามพัน คูปองนะครับเกือบเหมาตู้ ยี่สิบเก้า ช่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยสามสิบสอง คูปองนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับถ้าถามว่าพี่รู้ได้ไงครับผมก็ไปดูเข้ามาครับผม <laughs> แล้วดูว่ารูปแบบของกิจกรรมเนี่ยมันซ้ำกันไหมรูปแบบการสุ่ม ห้า ครั้งแรกเหมือนกันไหมนะครับการสุ่มทุกอย่าง สรุปแม่งเหมือนกันหมดเลยนะครับก็แค่เอามา rerun เฉยๆนะครับเหมือนผมตอนแรกเนี่ยผมเคยเห็นเทวนัทมัน สองพัน ป่ะวะ ฮะแล้วทำไมวันนี้มาแพงจัง ฮะทำไมวันนี้มันแพงจังวะ จริงนะทุกคนมันผมเคยเห็นว่ามันเคย สองพัน คูปองป่ะวะแล้วทำไมครั้งนี้มันแพงจังวะเออ รูปแบบของกิจกรรมคือมันเหมือนครั้ง เจ็ด เดือนที่แล้วทุกคนว่าผมจำผิดปะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับถ้าก็ชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งสี่สำหรับกิจกรรมในวันนี้แล้วกันนะครับโอเค ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมพี่บางทีพี่เปิดมาพี่เจอแต่ช่อง Octo เทน น้องไม่ต้องตกใจครับผมเพราะว่าผมจะเข้าช่อง Octo เทน ไปบ่อยมากๆเพราะต้องไปทำคลิปลงเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับอืม ต้องไปทำปกในนั้นอ่ะโอเคเรามาดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบมานะสวัสดีคุณน้องมปอด้วยนะครับผมอ่าพี่ตื่นเช้าเกินหนูรอจากกิจกรรมนี้เลยนะครับผมสวัสดีน้องมปอด้วยนะครับโอ้โหตื่นเช้าเลยเนี่ย กูไม่ใช่ระดับนี้ผมพี่ว่าไม่ไม่เช้าเลยนะพี่ตื่นสายไปเลยเนี่ย ขนาดผมนอนตั้งโอ้โหก่อนเที่ยงคืนทุกคนผมนอนตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มเอ้ยไม่ใช่ห้าทุ่มครึ่งอ่ะผมเผลอหลับไปนะครับซึ่งบอลด้วยนะครับกิจกรรมนี้ถือว่าเปอร์เซ็นต์อันออกเยอะมากนะครับมากที่สุดเลยก็ว่าได้แต่ละครั้งก่อนที่คุณเทนได้ skin ไอรีเดี๋ยวโคตรว้าเลยผมดูแล้วปากค้างอะไรทีเดียวเชียวสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับสวัสดีคุณกิตด้วยนะสวัสดีเชอร์ทานสวัสดีคนโสดคนโสดอะไรอ่ะ สวัสดีคุณลินนะครับสวัสดีคุณอาร์เรียนะสวัสดีน้องเวคอนคุงสวัสดีน้องพงศ์สวัสดีคุณซินเอ็นโอด้วยนะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะที่ดูคลิปนี้จบด้วยครับดูคลิปจบคอมเมนต์มาหน่อยแล้วหนึ่งสิ่งนะสำหรับคลิปนี้ ใครดูคลิปนี้จบคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าหนึ่งสี่สำหรับคลิปวันนี้หนึ่งสี่นะโอ้แม่งพูดไม่รู้เรื่องแล้ว วันนี้ก็เจอกัน stream เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับก็ประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งประมาณเนี้ยผมไม่รู้ว่าแข่งมันมีวันไหนบ้างทุกคนไอ้เหี้ยแม่งวันจันทร์อังคารนะวันพุธก็มาวันพฤหัสแล้วเนี่ยยังไม่มีแข่งอีกเหรอโอ้รออย่างนานไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะวันนี้ก็เข้ายอดวิวหกสิบวิวไม่เป็นไรแต่มันอาจจะไหลไปสักร้อยวิวก็น่าจะโอเคนะเพราะว่าตอนตอนนี้นะเนี่ยก็ไม่ได้ยอดวิวก็ไม่ได้ต่ำเลยมากหรอกก็มีช่วงขึ้นขึ้นลงลงนะครับก็พอได้อยู่ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกันนะผมใครใครสะดวกมาดู live stream ก็สามารถมาดูกันได้นะครับไว้เจอกันบ๊ายบาย